ว่ากันด้วยเรื่องของ Bank of America นะครับที่เพิ่งจะประกาศผลประกอบการไตรมาสล่าสุดออกมา แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ถล่มทลายมากๆเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันน่าทึ่งในไตรมาส 3 ปี 2025 ของพวกเขา
คือตัวเลขภาพรวมที่ออกมาเนี่ยมันดูแข็งแกร่งมากอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้ บอกเลยว่าน่าสนใจยิ่งกว่านั้นนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า
เริ่มกันที่ตัวเลขที่สำคัญที่สุดเลยครับกำไรต่อหุ้นนี่โห พุ่งขึ้นไปถึง 31%เลยนะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า คือมันไม่ใช่แค่การเติบโตที่แข็งแกร่งธรรมดานะครับ แต่มันเป็นการเอาชนะการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์แบบขาดลอยไปเลย
แล้วคำถามคืออะไรที่ขับเคลื่อนกำไรมหาศาลขนาดนี้คำตอบก็คือรายได้รวมครับ ที่ทำไปได้สูงถึง 28.1 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาอย่างน่าประทับใจถึง 11%เลยทีเดียวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนครับ
และถ้าจะพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพนะ ตัวเลขนี้บอกได้ชัดเจนสุดๆเลยครับ อัตราผลตอบแทนเนี่ยน่าประทับใจมากๆที่ 15.4%พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ เงินลงทุนของผู้ถือหุ้นทุกบาททุกสตางค์เนี่ยธนาคารสามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ นี่ไม่ใช่แค่การทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดการไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่มันคือการทำผลงานที่โดดเด่นมากๆ แล้วที่สำคัญคือ คุณภาพของกำไรที่ได้มาเนี่ยมันสูงมากด้วย
ซึ่งผลลัพธ์ทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีที่มาจากเครื่องยนต์ทำเงินที่ทรงพลังอยู่ 2 ตัวหลักๆ เลยครับ ที่แม้จะแตกต่างกัน แต่ก็ทำงานประสานกันได้แบบลงตัวสุดๆ
ทีนี้พอมาดูที่สไลด์นี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่ารายได้ของ Bank of America เนี่ยมันมีความสมดุลอย่างน่าสนใจมากๆ ระหว่างแหล่งที่มาหลักๆ ทั้งสองส่วนนี้ เครื่องยนต์ตัวแรกเลยนะก็คือรายได้จากดอกเบี้ยสุทธิครับ อันเนี้ยเปรียบเหมือนเป็นหัวใจหลักของธนาคารเลย ก็คือรายได้จากการปล่อยกู้ รับฝากเงิน ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่ค่อนข้างจะมั่นคง แล้วก็คาดการณ์ได้อยู่แล้วสำหรับธนาคารขนาดใหญ่
แต่ตัวที่สร้างเซอร์ไพรส์ของจริงเนี่ยมาจากเครื่องยนต์ตัวที่ 2 ครับ นั่นก็คือรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย คือในขณะที่รายได้จากตลาดโลกโต 11%ซึ่งก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆแล้วนะ แต่ดูนี่สิครับ ค่าธรรมเนียมวานิชธนกิจ พุ่งไป 43%โอ้โห นี่แหละครับ ตัวเร่งผลประกอบการของจริงในไตรมาสนี้เลย
แต่ว่าการมีรายได้ที่โตอย่างเดียวมันยังไม่พอนะครับ ความสำเร็จจริง ๆ ของ Bank of America ในไตรมาสนี้เนี่ยมันมีอาวุธลับอีกอย่างซ่อนอยู่ด้วย นั่นก็คือเรื่องวินัยทางการเงิน และการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆ
ถ้าจะให้เข้าใจว่าเขาคุมต้นทุนกันเก่งแค่ไหน เราต้องมารู้จักกับคำว่า อัตราส่วนประสิทธิภาพหรือ efficiency ratio กันก่อนนะครับ
ดูจากสไลด์นี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่า Bank of America เนี่ยเขาทำให้อัตราส่วนนี้มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งแปลง่ายๆก็คือเขามีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถใช้เงินน้อยลงเพื่อสร้างรายได้แต่ละดอลลาร์กลับเข้ามาได้นั่นเองครับ
แล้วพอคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขนาดนี้เนี่ย มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า operating leverage ที่เป็นบวกถึง 5.6%เลยทีเดียว ตัวเลขนี้มันบอกเราง่ายๆเลยครับว่า รายได้ของธนาคารเนี่ยมันโตเร็วกว่าค่าใช้จ่ายแบบเห็นๆเลย
เรื่องนี้ CEO ของเขาเนี่ยยกความดีความชอบให้เทคโนโลยีแบบเต็มๆเลยนะครับ เพราะเทคโนโลยีมันช่วยให้ธุรกิจโตได้โดยที่ต้นทุนไม่ได้พุ่งตามไปด้วยนั่นเอง
เอาละครับ พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกัน เราได้ข้อสรุปอะไรบ้าง สิ่งที่เราเห็นก็คือโมเดลธุรกิจที่มันโอ้โห แข็งแกร่ง และก็มีความยืดหยุ่นสูงมากๆเลยครับ
ถ้าจะให้สรุปกลยุทธ์ทั้งหมดเนี่ย มันจะออกมาเป็น 3 เสาหลักแห่งความสำเร็จนี่แหละครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างผลกำไรที่ทั้งมั่นคง แล้วก็มีคุณภาพสูงมากๆ
และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในยุคที่เศรษฐกิจมันไม่แน่นอนแบบนี้ ผลงานของ Bank of America ที่โชว์ให้เห็นถึงพลังของกลยุทธ์ที่หลากหลาย บวกกับการใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นต้นแบบ หรือเป็นพิมพ์เขียวสำหรับความอยู่รอดและความสำเร็จของสถาบันการเงินอื่น ๆ ในอนาคต หรือเปล่า